แล้ววันนี้ เฮ้ย สองสาม สองหมื่นสามพัน จาก iHAVECPU ในส่วนของการ์ดจอเนี่ย สองหมื่นสามพัน หลายๆคนคงคิดว่ามันต้องได้ สามศูนย์หกศูนย์ no มันต้องได้ สามศูนย์หกศูนย์ Ti no นี่คือ พี เอ็น วาย ตัว Verto GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้ว CPU เป็น AMD ใครไม่ดีเนี่ยนะ AMD ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เป็น หก core สิบสอง thread เทอร์โบปลดล็อกสุด สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ เทอร์โบ เกมแรกเลยแล้วกัน Last of Us Part หนึ่ง นี่ภาพ ทู เค นะ ดี แอล เอส เอส เป็น balance กราฟิกนี้เป็น High โอ้โหเสือฮะ ทู เค ร้อย เฟรมนะ ก็ใช้ได้นี่โอ้เฮ้ยแรง Full เอช ดี ได้ไหมครับ พลังดิบครับ นี่คือพลังดิบครับ ปิด ดี แอล เอส ปุ๊บ frame rate ลดลงไป ยี่สิบ เฟรมครับ เก้าสิบเอ็ด เฟรม นี่คือพลังดิบที่ Full เอช ดี ก็ยังคงแรงอยู่ดีนึกออกไหม เก้าสิบ กว่าเฟรมตรงนี้นะครับ ทู เค Ultra เปิด ดี แอล เปิด Frame Generation เป็น On ก็อยู่ที่ โอ้โห ทู เค Ultra เปิด Frame Gen ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม ประมาณนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบหก เฟรม ผมปิด ดี แอล เอส ผมปิด Frame Gen นะ จะอยู่ที่พลังดิบนะ หนึ่งร้อยสิบ เฟรม หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ อ่ะ เริ่มปกติแล้ว อยู่ใน rate ปกติพอรับได้ละ หนึ่งร้อยสิบสอง เฟรม หนึ่งร้อยสิบ เฟรม ต่อไป Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ ทู เค ดี แอล เอส Balance Frame Generation เป็น On ทุกอย่างนั้น High หมดเลย เปิด Ray Tracing เปิด เก้าสิบ เฟรม แปดสิบห้า เฟรม แปดสิบสาม เฟรม นี่คือเป็นเฟรมปกติใช่ไหมเสือ ปกติไหม เก้าสิบ เฟรม เก้าสิบห้า เฟรม เบื้องต้นประมาณนี้ โอเคไหมครับ แล้วถ้า Full เอช ดี อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้ก็อยู่ใน rate ที่ปกติ ถูกต้องไหม หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ Hogwarts Legacy ครับ ทู เค ดี แอล เอส Balance ปรับ High เปิด Ray Tracing เป็น High เปิด Frame Gen ก็คือ ทู เค จัตุรัสเลยนะ นี่คือคนเยอะอะไรเยอะหมดแล้วนะ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เฟรม เก้าสิบ เฟรม ต่อไป Spider-Man มา ทู เค เปิด ดี แอล Balance นะ กราฟิกตรงนี้เป็น Very High Ray Tracing เป็น Very High ครับ อันนี้นี่ผมบอกเลยฮะ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบ เฟรมครับ เก้าสิบ กว่าเฟรมตรงนี้ อ่ะ นี่คือประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม ต่อไป Red Dead Redemption สอง ครับ เป็น ทู เค Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ดี แอล เอส Balance ครับ เก้าสิบเจ็ด เฟรม เก้าสิบเจ็ด เฟรม เก้าสิบแปด เฟรม นี่คือ Red Dead Redemption สอง นะ อันนี้คือไม่มี frame gen นะครับ หนึ่งร้อย เฟรม God of War พวกเนี้ย ทู เค Ultra นะ เปิด ดี แอล เอส Balance ก่อนเลย เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบหก เฟรม เจ็ดสิบสี่ เฟรม เจ็ดสิบหก เฟรม แปดสิบ เฟรม แปดสิบสาม เฟรม แปดสิบเจ็ด เฟรม ตรงนี้ เก้าสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม อย่าง Apex Legends ทู เค ปรับสุดอยู่แล้ว มันพากูลงรูเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอออันนี้ อันนี้ อันนี้กลัวจริงอันนี้กลัวทำไมลงไปลงไปลึกขนาดเนี้ย ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ร้อยหกสิบ เฟรม เห็นปะ ร้อยสี่สิบ เฟรม Valo เกมเบ basic ดูบ้าง ทู เค ปรับสุด ทู เค เฟรมไม่ตก เยอะกว่าเดิมอีก ทู เค เยอะกว่าเดิมอีก สามร้อย ปลายว่ะ จังหวะไฟอาจจะเหลือ สองร้อย นิดนึง แต่ว่าก็ ก็โอเคอ่ะ สามร้อย กว่าเฟรม Ultra ดี แอล เอส Balance เปิด frame gen นะครับ ออกมาแล้วครับ แม่ตกใจหมดฮะ ร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบ อ่ะ ร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้คือ Diablo สี่ ครับ Diablo สี่ ร้ อยสี่สิบ เฟรม ร้อยกว่าเฟรม อันนี้ปรับ Ultra นะ โอเค ต่อไป FiveM เมืองแฟมครับ ลองดูครับ เป็น ทู เค on เอ็กซ์ ทู ฮะ very high เอ็กซ์ ทู very high นี่คือ ทู เค very high อยู่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนจังหวะที่อยู่คนเดียวนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเรเบลมาคนเยอะๆประมาณนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เฟรม ที่ ทู เค นะ เห็นไหม ถ้า ทู เค ก็ปกติประมาณนี้ เก้าสิบ เฟรม เห็นไหม ร้อย เฟรม นี่คือ ทู เค นะครับ ดังนั้นเนี่ย Full เอช ดี ไม่ต้อง test หรอก เหลืออยู่แล้วครับ Warzone Call of Duty Modern Warfare ทู ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทู เค Ultra อ่ะ ดี แอล เอส Balance ครับ ทู เค Ultra ดี แอล เอส Balance ของผม ร้อยยี่สิบ เฟรม โอ้นี่มันวิ่ง วิ่งไอ้นี่เลยอ่ะ วิ่งแจ้นเลยเสือ ดูดิ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ โอ้ยแม่งน่าสนุกว่ะ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เฟรม อันนี้มันเอามึงมึงเอาโห แป๊บนึงนะ ตากูแยง แยง เอาที่ตาย กูขอปืนทองหน่อยแล้วกัน มันเป็นยังไงวะปืนทองมึงเนี่ย โอเค แล้ว CPU เป็น AMD ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เป็น หก core สิบสอง thread Turbo ปลดล็อกสุด สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Turbo ในส่วนของการ์ดจอเนี่ย นี่คือ rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ พี เอ็น วาย ตัว Verto GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ RAM สิบหก กิก Kingston Fury เหมือนเดิม สิบหก กิก Dual Channel เหมือนเดิม ภาษาสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Kingston Fury X iHAVECPU เหมือนเดิม Storage เนี่ยคือ Lexar เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก Read Speed สามพันห้าร้อย เมกจาก Lexar ประกัน ห้า ปี แล้วก็เมนบอร์ดเป็นตัว ASUS Prime เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค Chipset เอ ห้าสองศูนย์ เรียบร้อยนะครับ Power Supply เหลืออยู่แล้ว หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ตรงนี้จาก Aero Cool United Power เครื่องที่เป็นเคส iHAVECPU ตัว สี่หนึ่งห้า เอ็ม ซี พี ยู Z ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ Codename Vermeer หกสิบห้า วัตต์ เจ็ด นาโนเมตร หก core สิบสอง thread Cache สามสิบสอง เมก Turbo สี่จุดหก ครับ เมนบอร์ดเป็น ASUS Prime เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ภาษาสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Dual Channel เอส พี ดี RAM Kingston Chip Hynix Graphic เป็น NVIDIA GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ กินไฟ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ สามศูนย์เจ็ดสอง CUDA Core RAM เป็น จี ดี อาร์ หก ครับ แปด กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต Bandwidth เนี่ย สองเจ็ดสอง ดังนั้น ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันแรงพอๆกับ ไอ ห้า สิบสอง ศูนย์ เอฟ ชนกันได้เลย ถือว่าเป็นอีก CPU หนึ่งที่แรงนะในการเล่นเกมแล้วก็เพียงพอในการเล่นเกมด้วย สองพันหกร้อยเก้าสิบ ครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ จ่าย iHAVECPU ประกอบด่วนรับเองที่สาขา สอง ชั่วโมงนะครับ ส่งด่วนภายในกรุงเทพและปริมณฑล ห้า ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook iHAVECPU Line ไอ ดี at iHAVECPU แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม มีความสุขมากครับ สวัสดีครับ